Redmi Note 11s ในราคาราว 8พัน ติดๆนะครับ คุณได้จอ AMOLED ครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และกล้องหลัง สี่ ตัวสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ใครสนใจซื้อนะครับ ราคาพิเศษของแถมต่างๆเรียนเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ Shopee Lazada เจ ดี รับประกันศูนย์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันครับว่าเป็นอย่างไรกับตัวนี้ Redmi Note 11s สวัสดีครับ ผมพัดจาก 3PAT Review และนี่คือ Redmi Note 11s ครับ เรามาดูที่ตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ที่บริเวณฝาหลังนะครับ จะเป็นเหมือนพลาสติกนะครับ ซึ่ง finishing นะครับ การจับถือรู้สึกต่างๆ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ค่อนข้างดูพรีเมียมมากขึ้น มีโลโก้ Redmi ด้านล่างนะครับ และกล้องหลังวางมาให้ที่ด้านบนมุมซ้ายนะครับ ตามสมัยนิยมนั่นเอง ต้องบอกว่า finishing ด้านข้างเครื่องเนี่ย มันจะมีการลงขอบโค้งเล็กๆนะครับ ที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เมื่อตัวเครื่อง finishing แน่นแบบนี้นะครับ ทำให้สามารถป้องกันน้ำได้ระดับ ไอ พี ห้าสิบสาม อีกด้วย คือป้องกันละอองน้ำ การกระเซ็นของน้ำนะครับ แบบโดนฝนเร็วๆนะครับ รีบเก็บนะครับ หรือว่าอุบัติเหตุต่างๆ ที่เป็นละอองน้ำต่างๆ ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบเอาไปจุ่มน้ำได้นะ ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ อย่าไปลองกัน หน้าจอจะมีการติดฟิล์มกันรอยมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย กับขนาดเครื่องที่จับถนัดมือนะครับ แม้ผมเป็นคนมือไม่ใหญ่เนี่ย แต่เรียกว่ากำเนี่ยคือนิ้วชนกันได้แล้วนะครับ บนหน้าจอระดับ หกจุดสี่สาม นิ้วแบบ Dot Display Full เอช ดี ตรงนี้นะครับ Full เอช ดี Plus หน้าจอตัวนี้เนี่ยให้สีสันต่างๆที่ผมว่ามันดูคมชัดดีนะครับ ผมว่ามันเป็นสีสัน AMOLED ที่ไม่ได้ดูสดจ๋าเวอร์จนเกินไปนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ย จอตัวนี้สามารถเร่งความสว่างสูงสุดได้ที่ เจ็ดร้อย นิตนะครับ และสูงสุดที่เป็นพีคกลางแจ้งในที่ หนึ่งพัน นิตเลย ดังนั้นเนี่ยการใช้งานกลางแจ้งนะครับ ถ้าแบบไม่ได้แดดโดนจังๆมากๆวันที่ร้อนจัดเนี่ยใช้งานได้หายห่วงนะครับ รองรับ ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ แล้วก็มี refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แบบ Adaptive นะครับ รวมถึง Touch Sampling Rate ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ นั่นเอง เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องการเล่นเกมดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในครั้งนี้นะครับ Redmi Note 11s เนี่ยมาพร้อมกับ ซี พี ยู ตัวใหม่ครับ ตัวของ Helio จี เก้าสิบหก ครับ ซึ่งเขามาพร้อมกับแรมที่เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ และ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ โดยที่ช่องใส่ซิมการ์ดเนี่ยจะเป็นแบบ สอง ซิม บวก หนึ่ง Micro เอส ดี card เลยนะครับ ใส่เต็มๆไม่ต้องแย่งนะครับ แต่ว่าตัวของการรับสัญญาณยังเป็น สี่จี อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ ห้าจี ก็ดีนะ ไม่กินแบตดีนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานแหละ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มานะครับ ก็ให้มาครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง ยู เอส บี ซี ด้านล่างนะครับ ไมค์หลักลำโพงหลัก หรือจะเป็นด้านบนที่เป็นตัวของ ไอ อาร์ Buster นะครับ ใช้งานเป็นรีโมทคอนโทรลได้ จะคุมแอร์ คุมทีวี คุมพัดลมต่างๆ ที่ใช้รับสัญญาณ ไอ อาร์ นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ หรือจะเป็นการใช้ Capture กดชัตเตอร์กล้องนะครับ ถ้ากล้องคุณมีตัวของแบบเนี่ยที่เป็นเพจ ไอ อาร์ ตรงนี้นะครับ สำหรับรับ ไอ อาร์ อยู่ด้านหน้าเนี่ย ยี่ห้อยอดนิยมนะครับ เขาก็สามารถใช้งานกดชัตเตอร์ได้เหมือนกัน ใช้งานตัวช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ และลำโพงคู่ Dual Speaker นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยตามสเปคนะครับ เขาจะบอกว่ามี เอ็น เอฟ ซี ด้วย แต่จากการที่ผมโหลดแอปพลิเคชันมาเช็คแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่า not found นะฮะ เนี่ Not support นะครับ เข้าใจว่าในรุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยไม่น่าจะรองรับ เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้นะครับ ส่วน Wi-Fi จะเป็น Wi-Fi เอ ซี สี่ร้อยสามสิบสาม Megabit per sec นะครับ ก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ตามมาตรฐานแหละ เน็ตผม พัน เมกนะครับ test ออกมาเนี่ยได้ max max อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย ไปปลายเต็มที่เลย เพียงพอแล้วแหละ เอามาเล่นเกมนะครับ เอามาดูตัวของทวิตต่างๆ หรือว่าจะเป็น YouTube โฟร์ เค อะไรพวกนี้ถ้าเกิดตัวเครื่องรองรับใช้งานได้ ความเร็วแบบนี้หายห่วงนะครับ จากการเล่นเกมดูนะครับ เริ่มต้นที่ Asphalt เก้า ก่อนเลยนะครับ อืม ครั้งนี้เนี่ย มันมีอาการกระจึกกระจึกเห็นอีกแล้วนะครับคือถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่จังหวะรอโหลดต่างๆเนี่ย คือมันไม่ได้ปลื้ดอะมันมีจังหวะบ้างนะครับ เล่นชนะถ้าคุณมีฝีมือหน่อยเล่นได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ปลื้ดระดับโปรเกมเมอร์นะครับ ต้องทำใจกันนิดนึง แต่ด้วยหน้าจอที่สวยนะครับ กับลำโพงที่เป็นคู่ที่เสียงค่อนข้าง จะมีเบสตึบๆอยู่บ้างนะครับทำให้มันก็เพิ่มอรรถรสในการเล่นอีกแบบหนึ่งการเล่นเกมจะมีเกมเทอร์โบเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ซึ่งในเกมเทอร์โบเนี่ยก็จะรองรับเกมต่างๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Call of Duty อาร์ โอ วี แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันสามารถใช้งานใน game mode ได้นะครับ มันจะมีการเร่งความเร็วของ ซี พี ยู จี พี ยู นะครับ เคลียร์แรมและรวมถึงการ capture หน้าจอ record หน้าจอ แล้วก็ป้องกันตัวของ Do Not Disturb ต่างๆ ได้ด้วยตามปกติพื้นฐานของพวก game mode นั่นแหละ เกมที่สองนะครับ อาร์ โอ วี นะครับ สามารถเปิด High Frame Rate เล่นได้นะครับ และจากการเล่นมาเนี่ย ที่ชอบคือหน้าจอไม่มีทัชเพี้ยนนะครับ และหน้าจอที่ให้มาที่เป็นแบบเรียบนะครับ ตัว Dot Display เนี่ยไม่ได้บดบังหน้าจอแต่อย่างใดเลยนะครับ นิดเดียวเท่านั้นเอง เล่นแล้วก็สนุกดีนะครับ จนจบเกมไปเนี่ย ผมว่ามันก็ทำอรรถรสในการเล่นได้สมกับมือถือราคาประมาณ แปดพัน บาทนะครับ ตัวเครื่อง โอ้ เรื่องแปลกนะครับว่าในครั้งนี้เนี่ยเหมือนจะมีการรีดพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ความร้อนของตัวเครื่องบริเวณที่ชิปเซตอยู่เนี่ยจะขึ้นไปถึง สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศาเลย นี่เราเล่นในห้องที่เป็นห้องแอร์ ยี่สิบห้า องศานะครับ แต่ว่าตัวของแบตเตอรี่ที่ให้มาระดับ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยลดไปไม่เยอะนะครับ เออ ก็เดี๋ยวดูต่อนะครับในเกมหน้าเทศของ Call of Duty แล้วกัน พอเป็น Call of Duty นะครับ ความละเอียดที่ได้เนี่ย เราจะปรับได้แค่ประมาณนี้นะครับ ปรับเยอะไม่ได้ ผมว่ามันน่าจะเป็นข้อจำกัดของตัว Helio จี เก้าสิบหก นั่นแหละ ซึ่งเข้าไปเล่นเกมเนี่ย เฮ้ย ในครั้งนี้ Call of Duty ลื่นกว่าเดิมนะครับ ลื่นกว่า อาร์ โอ วี นะครับ การเล็งการยิงต่างๆ ครั้งนี้ผมว่ามันกลับมาแล้วฮะ กับหน้าจอที่เป็น Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ นะครับ จนจบเกมไปนะครับ ความร้อนก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด นะครับ บริเวณที่เป็นชิปเซ็ตอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบริเวณอื่นๆเนี่ยที่เราไม่ได้จับโดนตรงนั้นเนี่ยก็ สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับ ก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่สูงนะ ซึ่งเคสใสนะครับก็มีแถมให้ในกล่องนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ผมชอบนะ เคสตัวนี้เนี่ยมันมีการปกป้องบริเวณขอบที่ค่อนข้างแข็งเลย เนี่ยถ้าบีบไม่ได้พับนะ บีบเข้าไปเนี่ยบีบไม่ลงเลยนะครับ อ่ะใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการเว้นเว้านะครับได้อย่างเหมาะสมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ด้านตรงนี้เนี่ยที่ปุ่ม power จะเป็น finger scan นะครับ สามารถที่จะสแกนได้เขาเว้นไว้แล้ว และตรงบริเวณโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีการทำขอบเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อให้กล้องหลัก หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลที่มีความนูนที่มากกว่าเนี่ยมันจะได้ไม่โดนกับพื้นโต๊ะที่เป็นแบบเรียบนั่นเองเวลาที่เราวางนะครับ รวมถึงพอร์ตเชื่อมต่อด้านล่าง ยู เอส บี Type C เนี่ยก็จะมีฝายางนะครับคอยปิดมาให้แบบนี้กันฝุ่นให้ด้วย เยี่ยมฮะ การชาร์จไฟกลับเข้าไปนะครับภายในกล่องจะมีอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วครับเรียกว่า สามสิบสาม วัตต์ Pro Fast Charge มาให้ในกล่องแบบนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์กับการชาร์จไวแบบนี้นะครับเขาบอกว่าชาร์จศูนย์ถึงร้อย ย้ำว่าศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ ห้าสิบแปด นาทีเท่านั้น ว้าว เร็วมาก แบตอึดชาร์จเร็ว และแน่นอนครับ จอที่มืดสนิทแบบนี้กับ AMOLED นะครับ ก็จะมี Always On Display ใช้งานเป็นแบบสีแบบนี้เลย ซึ่งใครที่กลัวจอ burn จากการใช้งาน Always On Display ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยมันจะเปลี่ยนมันจะย้ายไปเรื่อยๆนะครับ จอจะไม่ได้ burn จากปัญหาการใช้งาน Always On Display ตรงนี้อย่างแน่นอน มาถึงเรื่องกล้องหลัง สี่ ตัว Quad Camera ให้มาสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลครับ กล้องตัวที่ สอง เป็น Ultra Wide Angle แปด ล้านพิกเซล Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล และ Macro สอง ล้านพิกเซลนะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าตัวเครื่องนี้มีความบางเพียงแค่ แปดจุดเก้า มิลลิเมตรฮะ เรียกว่าค่อนข้างบางมากนะครับ น้ำหนักแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมเท่านั้น จอใหญ่ให้แบตเยอะกล้องเยอะอย่างนี้ เบานะ ถือง่าย เดี๋ยวไปดูภาพบนหน้าจอ AMOLED ก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง และไปดูภาพที่ผมส่งเข้าคอมพิวเตอร์กัน ผมขอเริ่มต้นที่กล้องหลักก่อนในเวลาเกือบเกือบเย็นแล้วแต่ว่ายังมีแสงอยู่นะครับ ในการถ่ายปกติเนี่ยเราจะได้ภาพถ่ายไปที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ คือ สี่พัน คูณ สามพัน พิกเซลครับ เรียกว่าสีสันต่างๆ ดูกลมกล่อมดีนะครับ แล้วก็อยากให้คุณสังเกตบริเวณบ้านเส้นต่างๆ ตรงดี และเลขที่บ้านนะครับ อ่ะ ซูมสุดเนี่ยอ่านออกไหม ก็พออ่านออกนะครับ แต่ก็ไม่ได้ชัดมาก ถังสีตรงนี้ อ่ะ ฟึบ ยอมรับตามตรงนะฮะ แม้จะดูตัวหน้าจอจริงตรงนี้ผมก็ยังอ่านไม่ออกนะครับ หรือแม้แต่ชั้นสองบริเวณกรอบเฟรมบัวของหน้าต่างเนี่ย เห็นป่ะมันจะมีจุดๆแดงๆอยู่นะครับ เราก็เห็นได้ไม่ชัดนักนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายโหมดที่เป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ เราจะได้ความละเอียดมาที่ หนึ่งหมื่น คูณ เก้าพัน พิกเซล เห็นปะเยอะมาก เอามาเต็มๆเลย สีสันอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ มันจะดูจืดๆกว่าหน่อย แต่ว่าเรื่องความละเอียดเนี่ยสุดจริงนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่โอ้ซูมไปเยอะจ้ะ เยอะจ้ะ เลขที่บ้านนะครับ ซูมไปอย่างนี้เห็นชัดๆเลยนะ เป็นไงฮะ คลิปนี้ไม่ได้ใบ้หวยอย่างไรนะครับ อย่าไปพลาดพิงเรื่องนั้นนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของกระป๋องสีเนี่ยก็อ่านออกแล้วนะครับ เอ่อ อะไรสักอย่าง expert expert ป่ะ อ่า และด้านบนนะครับ ที่เป็นขอบเฟรมขอบบัว ของหน้าต่างก็เห็นชัดเจนเลยว่ามีตัวของไฮไลท์แปะอยู่นะครับ เออนี่แหละคือข้อดีของกล้องที่เป็น หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเลนส์ซูมนะครับ ถ่ายโป๊ะเลย ทีเดียวแบบนี้ได้เลยนะครับ และการถ่ายตรงนี้เนี่ยแม้สีจะซีดไปหน่อยนะครับ คุณก็ยังสามารถที่จะเปิดที่เป็นฟรุ้งฟริ้งนี่เป็นไง เออ มีการแก้ไขได้นะครับ มีการฟุ้งฟิ้งมากขึ้นครับ ผมว่าใช้งานได้นะครับ รวมถึงอีกอันที่ผมชอบมากนะครับ อันนี้ในแกลเลอรี่นะครับ ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันใดเพิ่มนะครับ คือการลบครับ คุณสามารถลบวัตถุออกจากภาพได้นะครับ ยกตัวอย่างไอ้ก้อนเนี้ย อ่ะ คุณก็จิ้มไปนะฮะ จึ๊บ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 นี่มันจะเป็นเหลืองๆแบบนี้ ฟิง ราวกับมีเวทมนต์ฮะ ส่วนการใช้งาน MIUI สิบสาม ในครั้งนี้เนี่ยผมชอบนะครับ หลายฟีเจอร์เหมือนเดิมแหละ แต่ผมว่ามันดูมินิมอล มันดู clean มากขึ้นนะครับ ใช้งานได้ง่ายขึ้น และแน่นอนครับ เรื่องของการใช้งานพวกโคลนแอป เช่น คุณจะมี TikTok สองแอปนะครับ แอปหนึ่งไว้ทำอย่างหนึ่ง แอปหนึ่งไว้ทำอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ มันก็สามารถจะโคลนแอปได้นะครับ ก็โคลนได้หลายแอปเหมือนกัน เนี่ย เห็นไหม อันนี้ TikTok อันที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าการใช้งานที่เป็นโคลนสองแอปแล้วนะฮะ มันน้อยเกินไปนะครับ คุณยังสามารถใช้งานพื้นที่ซับซ้อนได้ด้วย ไว้ในกรณีที่มีหลายกิ๊ก ไม่ใช่สิ เรียกว่าอะไรนะ ใช้งานหลายคนในบ้านนะครับ สมมุตินะ ผมสามารถใส่รหัสเป็น ศูนย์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  นะครับ หรือใช้นิ้วหนึ่งเนี่ยในการที่จะปลดล็อก อ่ะ เอารหัสก่อนนะครับ ศูนย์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  มันจะเข้าเดสก์ท็อปปกตินะครับ ที่ผมใช้งานนะครับ แต่ถ้าผมใส่รหัสเป็นรหัสอื่นที่เราตั้งไว้นะฮะ เช่น <laughs> มันจะเข้าเดสก์ท็อปอีกเดสก์ท็อปหนึ่งเนี่ยเราโหลดนิดนึงฮะ ปึ๊บ อ่า เรียกว่าใครรู้เนี่ยมีพิรุธกันเลยนะครับ มันช้าหน่อยเห็นป่ะ TikTok ทั้งหลายเมื่อกี้หายไปแล้วนะครับ มันจะเหมือนเป็นอีกเดสก์ท็อปหนึ่งอ่ะ บนสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวกันเลย แยกกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ใช้พื้นที่หน่วยเก็บอันเดียวกันนะครับ คือมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ย ก็คือแชร์กันนะ ไม่ใช่แบบมีเปิ้ลสองอันไม่ใช่นะครับ มันเหมาะสมแหละสำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนแบบหลายคนนะครับ และยังสามารถใช้นิ้วได้ด้วยนะ อันเนี้ยข้อเสียคือมันสแกนด้านข้าง ดูแล้วมันก็จะแบบมีพิรุธนิดนึงนะครับ นิ้วชี้เป็นเดสก์ท็อปที่สอง แล้วก็ถ้าเกิดว่าสแกนเป็นนิ้วโป้งนะครับ ก็จะเป็นเดสก์ท็อปที่หนึ่งนั่นเอง หรือใครเอาไปให้ลูกเล่นนะครับ ไม่อยากให้ลูกมาเข้าดูงานอะไรของเรามากมายนะครับ สแกนนิ้วลูกเลยอ่ะเล่นเฉพาะตัวเกมที่เราลงให้เขาแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยใครอยากดูวิธีการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนใต้คลิปนี้นะครับสำหรับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะ ก็กดดูกันที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับกับการใช้งานตัวของ Xiaomi หรือว่า Redmi รุ่นใหม่นี้ครับ และทั้งหมดนี้คือ Redmi Note 11s ครับ ในราคาราว แปดพัน ต้นๆ นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตจุใจกล้อง ร้อยแปด ล้าน และหน้าจอ AMOLED ที่สวยงาม จับถือถนัดมือกับน้ำหนักที่เบานะครับเรียนเพิ่มเติมการสั่งซื้อใครสนใจลิงก์ใต้คลิปนี้ Shopee Lazada เจ ดี รับประกันศูนย์แท้ จำหน่ายโดยศูนย์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิปนี้ผมพาจาก 3PAT Review ต้องลาไปก่อนนะครับ Redmi Note 11s ครับ เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใดจาก Xiaomi และ Redmi ครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย